มา โอเค สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ Dayzxc กันอีกรอบนึงนะกับ Far Cry New Dawn ซึ่งเออวันนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ผมมาอัดสัก ยี่สิบ นาทีเฉยๆนะ พอดีค่อนข้างรีบนิดนึง แล้วพรุ่งนี้เนี่ยกูต้องไปกูจะไปเที่ยวเขาค้อสัก สามสี่ วันนะครับไปพักผ่อนก่อนนะครับ ก็อาจจะไม่ได้ลงคลิปแต่ short คลิป short อาจจะลงอยู่นะครับ ดูก่อนดูก่อน ถ้ามันมีธรรมชาติสวยๆวิวสวยๆเดี๋ยวอาจจะลงในคลิป short นะครับ เฮ้ย ใครมาวะ พวกไฮเวย์เมนเหรอ โอเค มาเออเราก็จะไปทำการเคลียร์ outpost ทั้งสอง outpost นี้กันนะครับ แล้วก็มีภารกิจอื่นๆอีกไหม คงไม่มีนะครับ เดี๋ยวผมไป Expedition ไหม ไม่รู้ดูก่อนนะครับ วันนี้ไปเคลียร์ outpost สองที่เฉยๆนะครับ เพราะว่าไม่รู้ดินะครับ ไม่มีอะไรจะทำ แล้วก็ถ้าผมทำภารกิจนี้เนี่ย ผมเดาว่ามันน่าจะยาวนะครับ ผมเดาว่าจะไปยาวไปสนามแข่งรถ กูว่ายาวแหละ ใช่ กูว่ายาวแน่นอนนะครับ ผมไม่อยากให้คลิปมันยาวอะไรขนาดนั้น ฉะนั้นไปเคลียร์ outpost สักสองที่นี้ด้วยกันนะครับ แล้วก็ถ้ามีอะไรอื่นๆให้ทำเดี๋ยวค่อยหาทำ โอเคไปโอเคมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปลงที่ที่มันไกลๆหน่อย เออ ฮึบ เออ เกือบกูเกือบชนต้นไม้ตายแล้วไอ้เหี้ย โอเค มาครับ สำต้องสำรวจรอบๆก่อน จริงๆผมอยากจะหา จริงๆถ้าเอาตรงๆนะ ผมก็ใช้สไนยิงอารามแล้วก็ค่อยเปิดการโจมตีเลยนะครับ เพราะช่วงนี้ขี้เกียจ ขี้เกียจมาสตรง stealth แต่ไม่เอาครับ คราวนี้ขอ stealth เลยกัน นะ โอ้ยปลอดโปร่งอย่างนี้ ทำไมพื้นที่ที่ไว้อารามนี่มันปลอดโปร่ง แม่งดีซะเหลือเกิน ไม่ใช่นี่เองเหรอ มาอย่างแรกกูจัดการสไนก่อน ตายไปหนึ่ง ตูม วินาน นาน โอเคได้เวลาลุย ลุย ลิ้นกู บูแล้ว โอเค มา มา คราวนี้กูเน้นมันเลยกันครับ ไม่เน้นรอบคอบ กู stealth outpost แม่งเลย โอ๊ย อุ๊ย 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 รุนแรง รุนแรง กูผมโคตรเกลียดเลยนะ ไอ้ปืนไฟเนี่ย ไหนวะ ปืนไฟอะตายซะ เออ เดี๋ยวเราเปลี่ยนกระสุนก่อน ผมขอเอากระสุนแบบพวกกระสุนปกติดีกว่านะครับ มันจะไม่ได้สร้างความเสียหายอะไรมาก ไหน เออ อยู่ไหน คนนึงอะ ไม่กูจะสเตลมึง มานี่ดิ เออ เออ โอเค สวย easy easy มา เดี๋ยวกันนะ ผมขอไปเปลี่ยน character ก่อนนึงนะ เมื่อคลิปที่แล้วผมเหมือนบอกท่านผู้ชมว่าผมจะไปเปลี่ยน character ใช่ไหมอ่ะ เอาทรงผมแบบไหนดี <laughs> แบบนี้แล้วก็ไว้หนวดแบบยาวๆเลย อืม ได้วะ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ มันเหมือนเหี้ยอะไรใครเหมือนคนติดวงล็อกสมัยก่อนนะ ไม่รู้ว่าใช่ไหมนะครับ โอเค มี โอ้ซื้อเยอะนะอันนี้ มามีปืนใหม่อะไรให้คราฟไหม อยากได้ลูกซองนี่น่าสนใจนะลูกซอง โอ้เทปกูเยอะมาก ไอ้เนี่ย โอ้ ทรัพยากรผมก็ถือว่าเพียงพอแล้วนะ เอาตรง แต่ได้ปืนแบบพวกปืน อุ๊ย อุ๊ย อืม อย่างเงี้ย <laughs> จัดไปดีครับ สีชมพูหวานแหววเลย โอเค โอ้ มา เหลือแต่แค่ปืนพวกปืนพกนะครับ ผมต้องเอาปืนพกพวกนี้มาด้วย เดี๋ยวจะได้ยิงเวลานี่นั่นนะ เวลาฉุกเฉิน เวลาแบบพวกไฮบีเมนไล่ตาม โอเค เราไปทำอะไรดี อุ้ย โอเคมา ไปตรงนี้กัน ซึ่ง โอ้โห ไม่มีอะไร ถ้าจุดที่ ถ้าจุดที่ใกล้สุดก็คือจุดนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ airdrop ไปเลย ผมไม่รู้ว่าเสียงผมมันแปลกไหมนะ แต่ว่าถ้า ถ้าท่านผู้ชมรู้ว่าเสียงผมแปลกตอนนี้ก็ เออ ผมเพิ่งตื่นนะครับ ใช่ ใช่ครับ กูตื่นเที่ยง อันนี้กูจริงกูตื่นเที่ยง เพราะว่าผมกูตัดคลิป ตัดคลิป part ที่สิบสามมาแล้วมาอัดคลิปตอนเที่ยงนี้นะครับ อัดคลิป part ที่สิบสามแล้วมาอัด part ที่สิบสี่ตอนนี้ โอเคไป หน่วยรอบเล่น หน่วยรอบเล่นนี่ปฏิบัติการ มันเหมือนมี อันนี้ถ้าใส่เบ็ดตกปลามั้ง กู กูสงสัยมานานแล้ว แต่ว่าแบบ คือกูจะไปหาเบ็ดตก เบ็ดตกปลา ลิ้นกู เบ็ดตกปลาจากไหนอ่ะ เออ ที่ตกปลาเนี่ย นั่นแหละ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้สัตว์เดี๋ยวเดี๋ยว เออ โอเค อุ๊ย นี่ มันนี่ดิ
What's going on?
มา move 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 body มันไปก่อน move body มันไปก่อน ฮึบ หนึ่งสอง alarm มันอยู่ฝั่งนี้ โอเคไปไป stealth กันนะครับคราวนี้ผมจะพยายามไม่ใช่ snipe เลยกันครับมันไม่ เมื่อครั้งที่แล้วบูครั้งนี้ขอ stealth ด้วยกันนะครับผมพยายามผมจะพยายาม stealth ให้มากที่สุดแล้วกัน เข้าโหมดผีโหมดผี เดี๋ยวต้องย้ายก่อนนะครับ move body ไปก่อนเดี๋ยวพวกมันจับได้
Place knew their way around an engine.
ไปที่ที่มันแบบ มิดชิดกับที่ประมาณนี้นะ
I guess they aren't all useless.
โอเค เฮ้ย เดี๋ยวพวกมันจะเห็นเดี๋ยวพวกมันจะเห็นนะ อุ้ยอุ้ย อุ้ยตรงนั้นเลย
Cook one rotten meal and get sent to the ass about.
ตายไปแล้ว
Fucking yay.
มานี่ดิ เออ มันอยู่ไหนวะ เอ๊ะ ตายซะเออ เอาแล้วอีที่เหลือล่ะ อยู่ไหนวะ เอ้ยเอ้ย ไม่มานี่เลย โอ้ยมันก็เห็น ตายซะ เออ สวย ถ้ากูไม่ใช่สไนป์แม่งต้องอ้อมไปนี่แม่งก็อาจจะได้นะแต่มันจะชลมุนและยากหน่อย The Islands เกาะ มันคืออะไรวะมันเปลี่ยนจากเกาะเป็นอะไรสักอย่างนึงอะ โอเค
Control of the waters is ours again.
จะเรียบร้อยหมดแล้วนะครับซึ่งคลิปนี้เนี่ยกูดูแล้วนะน่าจะต่ำกว่าสิบนาทีฉะนั้นผมจะพยายามให้มันยืดมากที่สุดที่ทำได้นะครับ <laughs> แล้ววิธีที่ดีที่สุดอาจจะต้องไปทำ expedition นะ ซึ่งอูจะได้ไอเทมมากเพิ่มไอเนี่ยมากเพิ่ม interesting น่าสนใจอย่างนี้ โอเคแต่ว่า อืม มีอะไรให้ทำยังไงไหมโอเคไปไปไปเราไปทำ expedition กันดีกว่านะครับ ไปไปหาทำ expedition กันดีกว่าเพราะอันนี้มันทำนานค่อนข้างนานพอสมควรนะครับไป
I see the aircraft carrier.
กำลังอยู่นี่เราเนี่ย
Looks a lot busier than last time.
ฟลอริดา
Call this I hate the highwaymen.
ตอนใต้ของอเมริกา อ่าฮะ คือแม่งกระจายไปอยู่ทั่วอเมริกาเหรอหรือยังไง
Okay, once you get the package, I'll tell you where to meet.
เอาให้กูไว้มาไว้กูที่ตรงอื่น
All right, go get them, Tiger.
โอเคสงสัยผมต้องดูก่อนนะครับว่า มันจะพวกไฮเวย์เมนเนี่ยมันจะมาทิศไหนพวกผมก็ยังไม่แน่นอนนะครับมันยังไม่แน่นอน พวกไฮเวย์เมนผมไม่แน่ใจว่ามันจะมาคือ ผมเคยเล่นแล้วนะครับผมเคยอัดลงคลิปอยู่แล้วตอนที่แบบไปเอาอะไรแพ็กเกจมามั้งเออนั่นแหละกระเป๋าอะไรสักอย่างนี่แหละ ซึ่ง มันจะบอก พิกัดนะครับซึ่งครั้งที่แล้วน่าจะมาแถวบริเวณนี้เนี่ยบริเวณใต้เรือนิดนึงเนี่ยนะครับแต่ครั้งนี้เนี่ย เออแล้วแพ็กเกจมันอยู่แถวบริเวณข้างล่างเรือแต่ว่าคราวนี้เนี่ยนะครับมันไปอยู่น่าจะบนดาดฟ้านะครับ สำรวจก่อน โหสามสี่สี่สี่ตัวเลย ว้าว โอเคข้างในเรือน่าจะต้อง be careful พอสมควรนะครับ ซึ่งการใช้ธนูก็ได้นะแต่ว่ามันจะ เสี่ยงเกินไปฉะนั้นเราใช้ พวกเอ่ออุ๊ยไอ้ยี่เกือบโดนจับได้แล้ว เอาอย่างนี้แล้วกันผมลงน้ำแล้วกัน โอเค ลงน้ำเราค่อยขึ้นไปนะครับ มา เฮ้ย เฮ้ยไอ้ไอ้รถไอ้รถไอ้รถบรรทุกไอ้รถบรรทุกเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้เหี้ยมายืนทำแปะอะไรเนี่ย เดี๋ยวรอให้มันมาตรงนี้ด้วยกันนะเดี๋ยวผมค่อยฆ่า แต่ไอ้หมอนี่ได้อยู่นะแต่มันจะสุ่มเสี่ยง ที่จะโดนไอ้พวกตรงด่านฟ้ามาสังเกตไง เฮ้ย
Song makes life more exciting.
ตายซะ โอเค มา เฮ้ย เอาไงเอาไงสไนมันจะมาสไนมันจะมา ค่อยๆเคลียร์ไปด้วยกัน คงไม่มีอะไรหรอกนะ ผมจำได้ว่าตอนที่ ผมเห็นไปสเตลตอนนั้นน่ะน่าจะเป็นพวกเวลสูงเฮ้ย ตอนที่เป็นแบบ หัวหน้าสูงสุดในอันนี้ก็น่าจะเป็นพวกเวลม่วง อันไงเจอแล้วบอสมัน เอาไงล่ะคราวนี้
Yeah, something is definitely going on.
เวลา stealth กูต้องพูดเสียงกระซิบเบาๆอย่างนี้เลยใช่ไหมเนี่ย นี่ดิ เออ เอาไงดีคราวนี้ นี่ดิ เออ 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 มาจัดการเรียบร้อย หวังว่าคงไม่มีใครอยู่ใต้เรือหรอกเนาะ
There's that same noise again.
โอเค เรียบร้อย อยู่ไหน
That's it!
ส่งพิกัดมา
Hang on, I'll tell you where to go.
อ่า ฝั่งอ่ะ
There's a lighthouse to the northeast.
ฝั่งเหนืออยู่นี่
Go there and I'll extract you.
North East
Jesus!
โอเค
Stop the music! Let's go take that fucker out!
โอเคมา เออ ไปไปไปไม่น่าทัน ไม่น่าทัน ฮึบ อันนี้ว่าแล้วไม่ทัน ไม่เป็นไร อาวุธกูมันโหดอยู่แล้ว ใช้ เอ เค ทองกูต้องปรับกระสุนแรงสูงสุดแล้ว โอเค
The highwaymen are going to keep sending reinforcements, so let's not waste time and get out of here as soon as possible.
โอเค รีบไปรีบ ไปเลยรีบไปรีบไป แล้วไปจับปืนกลเลยกู โอเค มา ไหนดี เออแต่ภูมิภูมิทัศน์มันดีอยู่นะ คือถ้าบุกมาทางนี้เนี่ย คือกูยิงได้หมดเลย อันไง เจอแล้วมึงอะ ประเด็นคือไม่ไปบุกแถวนั้นโอ้โหไอ้เหี้ยตัวอีลิทมาเลย ชิบหายแล้ว มานี่ดิ มึ <laughs> งจะโหน zipline มาเหรอ no way ไม่มีทางหรอกพวกมึงอะ โอเค อู้แม่งขับรถบรรทุกมาเลย ไม่รอดแน่พวกมึงอะ โอ้ยปืนติดขัดติดขัดติด ร้อนร้อนร้อน โอ้ยเหี้ย ปืนกู เฮ้ย อยู่ไหนวะ นี่โอ้ยไอ้เหี้ยวุ่นวายเว้ย เฮ้ย <laughs> เป็นกระเด็นเลยเหี้ย อ๋อลุกขึ้นมาดิลุกลุกเออ เออมานี่ดิ เออ โอ้ย หาม เออ
Heads up, I'm coming in.
เออก็ ลงรีบๆมาไอ้เหี้ยก่อน
Time to get the fuck out of here, I think.
ที่กูจะตาย ไปไปไป enter the copter ไปไปไป ไปดิเออ โอ เค
You in?
สวย
OK, envoie la grosse patate. Let's go.
ไป
Yes! C'est ça, grosse patate! C'est ça! Good work!
ฮึม good boy เชี่ย
And you too, Captain! You rock! dix sur dix, mon ami! Woo! Let's go home!
เอ้าโดนเฉยเลย เออ Mission complete เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เสียงอะไรวะ โอเคมา เรียบร้อย
Hey, wait, there you are.
หืม
C'est t'es cool, toi.
โอเค
I can rave to this.
ไปไปหาเติมกระสุน
We're building up prosperity just like we planned.
โอเค ในเมื่อกี้กูเหมือน เห็นเทปแวบๆอยู่แถวเนี้ย
Thanks to you.
อืม ไอ Expedition ก็น่าจะเหมือนพวก Outpost นะครับ ก็คือจะสามารถแบบ
Glad you made it back.
สามารถไปได้ เรื่อยๆจนถึงเวลสูงสุดก็
I heard some spooky things about trying to find Joseph.
คือน่าจะเป็นเวล ม่วง น่าจะนะ แต่ว่ามันจะโหดขึ้นไงประเด็น แต่กูรับมือได้อยู่มั้ง โอเค มา โอเคนะครับ คลิปนี้คงไม่มีอะไรมาก ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ไปแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบาย see ya นะครับ เอ่อ โทษทีนะครับ ถ้าเสียงผมมัน ดูแบบพูดแล้วมันดูเนียไปหน่อยนะ เพราะว่า เออกูเพิ่งตื่นนะครับ ตื่นตื่นผมก็จะพูดประมาณนี้แหละนะครับ ถ้าพูดเร็วๆ แล้วไม่มีน้ำให้กูกินด้วย <laughs> โอเค ไป ไปแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบาย see ya